คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอตัวเลขเท่านั้น มือนี้แอดมินนะคะก็มาตามแนวทางเลขลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่21นะคะตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมนะคะ มาตามต่อเลขลาวนะคะ พัฒนานะคะ เจ้าป่าอาถรรพ์คือเก่านะคะท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมาตัวเลขเพิ่นกะ43นะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะมึงเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม จุดธูปกันเด้อจุดเลขธูปกันนะคะลาวพัฒนาเลขธูปเจ้าป่าอาถรรพ์นะคะ จุดธูปแล้วนะคะมีเลขวะเนาะมือนี้เนาะเห็นเป็นตัวเลขไหมคะงวดนี้จุนเข้ามาไกลๆก่อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอาจจะมองเห็นเป็นตัวเลขเนาะเห็นนะคะท่านผู้ชมเนาะเลข18นอนปังงางอยู่นั่นท่านผู้ชม เห็นวะส่วนมากบางเทื่อบางครั้งนะคะท่านผู้ชมเป็นกับเป็นเลขใบไม้นะคะ บางครั้งเขาก็มองเห็นเป็นตัวเลข3ตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะก็เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลเนาะนะคะเลข18นอนปังงองอยู่ท่านผู้ชมมันเลยอยู่ในรูอ่ะรอเบิ่งรุ่นเลขถูกนะคะผู้ใดตาดีนะคะท่านผู้ชมกะคอมเมนต์เข้ามาในเด้อนะคะ918ส่วนมากเลขยาเพิ่นก็ให้เลขใบไม้กับแม่นนะคะแต่ว่าช่วงหน้าฝนที่ผ่านๆมาไหมท่านผู้ชมนี่ไหมอันนี้เป็นเลข9เลข1คือเลข78นี่ไหม918หรือ978นะคะส่วนแอดมินมองเห็นอยู่นี่ก็เป็นเอ้ยเลขอีหยังนั่นรอรุ้นเลขทูบนะคะ18 ก็เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลเนาะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ บ่ได้เอาแป้งมาสีใส่ดอกท่านผู้ชมนะคะคันจะมองเห็นตะเกาอยู่หมองของยานี่เห็นเป็นตัวเลขโลดนะคะเลขใบไม้นี่มองเข้าไปก็เห็นเลข918นี่ อยู่ในรูที่แอดมินสี่เมื่อกี้นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็รอเบิ่งเลขถูก เมื่อหนึ่งจะเป็นคือยัง68 618ตัวนี้สั่น918 แกที่แกบอกเนาะบัดนี้ เลขธูปนะคะ7มานะคะ จะมาซองมองอยู่ในรูอยู่ก่อนนะคะท่านผู้ชมว่า เลขที่แอดมินว่าเห็นเป็น18หรือ78นะเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่ เบิ่งซอยกันนะคะ แต่ว่ามองเห็นอยู่ตัวเลขนะคะตรงเดียวอยู่แล้วท่านผู้ชมอยู่ในหลุมนี่แหละนะคะ7มานะคะ ผู้ขาเห็นเลขอยู่ในรูเห็นไหมท่านผู้ชมล่ะ นี่เป็น118 918ยาเอ้ยเลขมันแม่นจักงวด3ตัวจังๆยังงวดด้วยเถิด มีแต่เครือใหม่นะท่านผู้ชม ถูกใหม่มั้เนาะเอา7 7 7 2ตัว เอาเลขถูกคือเป็นจางๆล่างๆนะคะ ถูกยังคือจางอย่างสั่น7และก็7เอาตั้งไว้ก่อนนะคะบางครั้งอาจท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะ ผู้ขาก็จะมาเลข18คักๆเราอยู่ในรู มางามคักแท้ เฮ้ยเลข18 78ว่ามัน73เอาก็สิมาออกแต่73แท้ ก็ไฟไปจุดก่อนนะคะ เลขกันไม่ค่อยเห็นจางๆซะเลขถูกเนาะ7โอ้ยมองด้วยตา7เอียงละเดี๋ยวรอรุ่นกันนะคะ มันคือล่างค่ะแท้เลขถูกนี่ เดี๋ยวมาให้ท่านผู้ชมมันใกล้ๆก่อนนะคะเพราะว่าเลขถูกกับล่างๆ789นะคะ3ตัวเลย นี่นะคะท่านผู้ชม เขามาใกล้ๆแล้วนะคะคือ78อย่าง ว่าเลขถูกคือล่างค่ะ โอ้ย789นะคะ789อ๋อเลขถูกคือประหลาดประหลาดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวกันเด้อ เอาไว้ใกล้ๆท่านผู้ชมมึงก่อนนะคะเลขถูกบ่ค่อยชัดไหม789นะคะ เลขทูบนะคะ789นะคะ ท่านผู้ชมนะคะส่วนเลขทูบนะคะได้789เนาะล่างเลข7เลข8เลข9นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเบิ่งเข้าใกล้ๆก็มองเห็นอยู่เนาะ ส่วนตัวเลขที่แอดมินมองเห็นอยู่อันตรงในรูนะท่านผู้ชม918อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลเด้อนะคะ แนวทางหวยลาวเจ้าป่าอาถรรพ์นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อยาเด้อเนี่ยนะคะเขามาเบิ่งในป่าก่อน บ่ได้เขามาโดนแล้วนะคะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเอื้อยเขียวชันเอื้อยเขียวพารวยนะคะเอื้อยเขียว Channel นะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะขอให้ เลขยานะคะ3ตัวนะคะ เข่าเด้อยาเด้อ789ย้ำตัวเลขนะคะ สวัสดีค่ะ ให้เบิ่งเครือใหม่ก่อน